คันว่าสมเป็นรถเหลือกล้วยแปลกคือว่าเห็นกล้วยพ่อโต
เพื่อนเพื่อน
นี่ครับพี่น้องมื้อนี้เสนอนิทาน
โอ้ยเอากล้วยไปไว้แล้วเดี๋ยวนี้อ้าวพวกเขานี่มีกล้วยพละโตนี่อ้าวกล้วยพะยายกูยกมือขึ้น
อ่า ในท้องเรื่องนะครับพี่น้องสังทองง้อปลาครับมื้อนี้บ่ได้รำหลายมื้อแล้ว
เอาขี้กล้วยน้ำเขาอยู่ดิ
พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกันนะครับ
โอ้ย เลี้ยงไว้อยู่โตหนึ่งอยู่เนาะ
เรียกคือกัน
มันสิได้อีหลีติมันสิหายอีหลีติสนอ
มาจอบเบิ่งมานาหน่อย
มันหายเจ้าดีเด้จักหน่อยมันถึงเวลากินเขาวมันสิมาเลยนี่
ว้ายเว้าเรื่องกินเขาวแล้วลงบ้านลงเมืองมาว่าสิมาขอกินเขาวน้ำเสยเด้
เอา โอ้โอ้อยากกินเขาเอาจังสิเราสิพาไปนั่งกินอยู่ห้องไม่
แม่น กินหมื้นี้บ่ได้สั่นบ่
กินอยู่ ที่มันฮ้อน
มันฮ้อน
ออกมาเห็นมันจะขายตัวถิ่มแล้ว
เอาละขั้นก่อนไปสิพาไปอันหนึงก็ได้
ไปยัง
จีบสาวหนาห้าน
จีบสาวนะฮะ
แม่น
นี่เราบอกมากไรกันละ
ไปสั่นปะ
เอาเรียนเชิญคณะกรรมการเช็คยอดเงินบริจาคหลังเวทีน้ำในเด้อครับตอนนี้เงินสองบาท
ไปเอามันมาไล่มาให้เนี่ย
อยู่หลังเวทีท่านนี้กรรมการมานับอยู่
ลอกไอตินเออลอกไอลอกไอเอ็ก
โอ้สองบาทใส่บาทได้เป็นเป็นบาทพระแหมบาทพระแหม
มาไล่มาของลูกชายก่อนพี่น้อง เพิ่นให้เฮ็ดมาไล่ให้
ไป
ไป
มื้อนี้
พาไปหาจีบสาวกันนะ
เอาเถาะไปจีบสาวนา
เพิ่นได้มาไล่จากอ่าไลฟ์สดขอบพระคุณมาลัยจากไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อนะครับน้องมานะมื้อนี้มาคล้องให้ลูกชายก่อน
ไปหาเนี่ย
ไผสิโยสอดแจ้งน้ำหมอลำขอเสียงหนะครับ
วันนี้รับบทของมาลัยให้ลูกชายมันมานอีกแล้วพี่น้อง
ลา นางเอ๋ย
ลาจังได้นางอยู่ตารางนี่จะพูดเฒ่าไหม
ละสาวผู้ฟังแน่นอลำอายในหัวใจว่างแน่บ่คำเอ่ยรูปบ่หล่อพอสบายพอจองไว้ได้บ่นางแล
แล
น้อง
ลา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 
ลา
โอ้ย
ลาตัว
เดี๋ยวลงไปขึ้นแล้วซะดิ
ไฟมันมืดไฟมันมืด
โอ้ไฟซองบ่ <laughs> ละน้องสาวละคานในใจเจ้าว่างอยากไปนั่งนอกเคียงเธอเออหลงละเมอแต่นำสาวผู้นั่งฟังนอลำอายผู้นั่งฟัง
มานะมานะ ผู้นั่งฟัง
นอลำอาย
ไปหมานหมานได้เฮงปักปาก
เสียงบ่มีแล้วล่ะพ่อหลอดบ่ได้ลอง
หันหน้ามาดิพี่
เศร้าตีมวยมาฟังลำก่อนเด้อสาวคนงามเจ้ามาฟังลำน้ำไผ่นอมีไผ่นอคนที่มาเป็นพ่อมากับแฟนหรือว่ามากับโมที่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยังหากว่ายังให้ส่งสิ่งตอบมาเป็นภาษาที่เธอไอ้เลิฟอยู่
มาแล้วฝากแล้วพี่น้องมานะน้อย
คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือบ่
ขอบคุณความหักความแพงด้วยพี่น้องจากไล่สด
ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจอง
นะครับ เป็นกำลังใจให้มานะมื้อนี้
มองแล้วก็มองส่งสายตามองจะลงฮอดกลอนลำขออยากนอกเวทีได้บ่นำนางสาวฟังลำขึ้นอย่าขอเบอร์โทร โอมาโลแท้ละน้อหัวใจ เห็นสาวใดก็บ่คือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอเป็นกระเนิดกระเทินอยากเว้านำเพิ่นได้ผู้สาว งาม พอพี่น้องบ่ สาวฟังคำผู้สาวฟังลำมีสู้แล้วบ่มีแฟนแล้วบ่อย่าขอบ่อย่า
อีสาวนาฮาจากพระเอกวัดศรีบดลพี่น้องม่วนๆกันนะครับ
แฟนประภาพหรือว่าพี่มีสิทธิ์บ่สมัครจริงๆของเคียงเคียงเจ้าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาหยุดวงอายสิแม่ ใจพอสาวที่ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่แค่เด้อผู้บ่าวบ่ ลำยอมใจช้ำจะสาวฟังลำตัวไอายบ่ว่าหัวใจช้ำจะสาวฟังลำตัวไอายบ่ว่าที่งามทางอาจจะลืมเดือดสวงผ่านนาทรงคงได้สมเพิ่นแก้วเพิ่นบลแฟนเขาสู่พี่ อยากตอนเวที ไปน้ำเจ้าเออ ขอบคุณครับ
เอาพี่น้องมาฟังกันต่อนะครับน้องมานะเพชรบันแพงนะครับพี่น้องดอกกระเจียวลืมทุ่งครับพี่น้องม้วนๆกันต่อคร
อยากขอเชิญ ฝากความสุขัต่องานก่อนลำดี
บ
มานะเพชรบ้านแพง
ฝนตกลงมาปอยปอยเดือนสามคอยย้อยงามดอกบัว ขึ้นฮอดผู้สาวเคยโค ไปอยู่เมืองหลวง
มื้อนี้ดอกกระเจียวบานพี่น้องมื้อนี้ดอกกระเจียวบาน
ตั้งแต่ปลายปีก่อน จะไปเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยปีนั้นดูเดียวหัวหน้าดอน ดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนสอนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับ
มาพี่น้องได้ทอดผ้าขาวมา
เอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับ
นี่ มันถ้ามาไหมบ่เนาะนี่พี่
หนีไปพ้นไปแม่กินุนใส่แล้วดอกอุ่นหนีไปพ้นไปแม่กินุนใส่ลาดอกอุ่นหรือแม่คุณมีเบิ่งต้องอยู่มีสู่ผู้รวยยังปวดซอยก็ยอมมวยมาลืมหัวหน้าบ่เดียวเคยเกี่ยวดอกกระเจียวเลี้ยวหาเจ้ามาแสดงที่ขาวไว้ดอกเดียวยังคนเดียวเดี๋ยวส่งยิ้มคอยเจ้าอยู่นาลาถิ่นดินแดนข้าวเหนียวแม่ดอกกระเจียวเดียวขึ้นบ้านเก่า ลืมละบ่หัวหน้าป่าเคยพักเศร้าดอกกระเจียวสีขาวดอกเคยฝากอาย ยามแล
เชิบเชิบเชิบ
ไปท่าแป้งสำแดงทรงผมแล้วก็ผมมาซองไปท่าแป้งสำแดงทรงผมแล้วก็ผมมาซองเขาทำน้องแกดองไปแล้วลงสู่เกาหลังพอแกตั้งจิตรอรอหายย่ำเดือนกายให้หน้าเดือนไม่บ่อยค่อยหาเจ้าเพียนโตละน้อยแต่ดอกละน้อยแต่เจ้าลืมน้องนาเห็นนางแล้วทางที่เคยเที่ยวโอ้ยดอกกระเจียวลืมน้องนาแล้วหรือไร
มื้อนี้สิไปฟ้อนเกี่ยวรูป หวานๆพี่น้องเบิ่งได้มื้อนี้
ฝนตกดินย้อยน้ำตาไอ้ก็แอลินไหลจากหัวเจ้าอยู่จังได จดหมายบ่มาหา ไปแล้วจะใส่โนน้องไปแล้วจะใส่โนน้องอายยังมองหน้าเจ้าคือเก่าก็ดอกกระเจียวมันอายโนรักเจ้าสำเสาอยู่คนเดียวเห็นดอกกระเจียวแล้วจนเป็นโพ ป่านี้ น้อง อยู่ใส่เออ น้องเออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ
จากมานะเพชรบ้านแพง ฝากร่วมส่งต่อนะครับกับทีมงานช่างผมครับต้นน้ำเพชรบ้านแพง
มาฟังน้องต้นน้ำต่อครับพี่น้อง
ชีวิตเราระทมขมขื่นทุกวันคืนไม่มีวันจะเลือนหายเมียเคยรักของพี่มากลับกลายเจ้าเสียดายไม่ชอบชบาไพร ใจเอ๋ยใจของเจ้าช่างแปลเปลี่ยนพี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ปล่อยพี่ไปซาอุดิอาระเบียเมียใจดีเมียก็เป็นเมียเพิ่นจะได้เงินให้เจ้าก็ได้สมมา บอกแล้วนะอายเจ้าใจเป็นทางนางสั่งเอาทรายมาใจเป็นคนใส่เขาเอาเงินแล้วยังเอาเมียของพี่แม่นอีหลีตีนอเมียไปสร้างเป็น ใจโยดเต้นขันบอกเรื่องเมียมาสั่งบอกอายสองสามาหากิน ผู้หญิงเออ
อาจารย์ละครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนี้ครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ